สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างบอยนะครับ ซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวเบนซ์นะครับ CLA 250 นะครับ อันนี้ก็วิ่งมาแล้ว 128,423 กิโลนะเพื่อนๆคันนี้มีอาการแร็คหลวมนะครับ ก่อนซ่อมเวลาเราโยกอย่างนี้นะฮะก็จะกึกกักกึกกักที่ใต้แป้นเบรกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็พวงมาลัยจะมีช่องว่างเยอะนะครับ เวลาเราขี่ล้อตรงเนี่ย จะรู้สึกว่าหมุนพวงมาลัย แต่ล้อไม่ค่อยไปนะครับจะมีช่องว่างนิดๆนะครับ ส่วนหน้าเรื่องจากแร็คแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องยอยด้วยนะครับCLA นะครับ GLA แล้วก็หรือว่า Benz BM อะไรแบบนี้นะฮะ Benz BM Audi นะครับ ถ้าแร็คหลวมถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องยอยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามีช่องว่างนะครับเกิดจากตัวยอยนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะเช็คได้ยังไงนะครับ ก็คือเวลาเราขับล้อตรงเนี่ย เราจะรู้สึกได้นะครับว่าหลังจากซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยพวงมาลัยก็จะควบคุมแร็คได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีช่องว่างเรื่องยอยนะครับเพื่อนๆเพราะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยอยอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับ ตั้งแต่เบนซ์ออดี้นะครับ BM นะครับเพื่อนๆ ก็เนื่องจากถนนบ้านเรานะครับ ทางขรุขระเยอะนะครับถ้าแร็คหลวมมากๆเนี่ยก็จะทำให้ยอยมีปัญหาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลกับการขับขี่นะครับ เราจะรู้สึกว่ามีช่องว่างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอาการเยอะก็จะมีอาการวิววิวนะครับ เนื่องจากมีช่องว่างเยอะนั่นเอง ก็ซ่อมไม่ได้นะครับ จะต้องเปลี่ยนอย่าง CLA เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดยอยฮะทั้งเซ็ตคอด้านใต้พวงมาลัยเนี่ยนะฮะก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย ก็มีราคาค่อนข้างแพงอยู่นะฮะก็จะซ่อมได้เฉพาะแร็คนะครับ เนื่องจากเป็นยอยอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆถ้าแร็คหลวมมากๆเท่าไหร่นะครับ ยอยก็จะหลวมเยอะนะครับเพื่อนๆอย่างถ้าเลขไมล์200,000กิโลเนี่ยนะครับ150,000 200,000 200,000กว่าเนี่ยยอยจะรู้สึกได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่อันนี้แสนต้นๆเนี่ยเลขไมล์ยังน้อยอยู่นะครับ เราก็จะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมีช่องว่างอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่ชุดแต่งนะครับ โช้คปรับสตาร์ทนะครับยางหน้ากว้างแก้มเตี้ยนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ยอยเนี่ยมีปัญหามากขึ้นนะครับ ก็คือหลวมมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก็สามารถขับได้นะครับ เราจะรู้สึกว่าจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นเสียงคนละอย่างกับแร็คนะครับเพื่อนๆแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือแร็คนะครับ ถ้าแร็คหลวมเนี่ยให้เรารีบมาซ่อมนะครับ อย่าปล่อยไปนานนะครับเพื่อนๆ สำหรับ CLA นะครับ GLA นะครับจะค่อนข้างไวมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีบูชนะครับ จะมีเฟือง2ด้านนะครับ เวลาเราปรับ เวลาเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องปรับ2ด้านให้มันเสถียรกัน หรือว่าให้มันสัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆอย่างรุ่นนี้เราไปปรับที่รถไม่ได้นะครับ ความมันจะไม่สัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปลองกันนะครับ ท่านใดที่มีเบนซ์นะครับ CLA GLA นะครับ ก็นำมาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับเพื่อนๆเรามาซ่อมแล้วเนี่ยการขับขี่ก็จะดียิ่งขึ้นพวงมาลัยก็จะคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่างบอยทำก็พัฒนาตลอดเวลานะครับเพื่อนๆเพื่อให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปทดสอบดูนะครับเพื่อนสักครู่ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาทดสอบนะครับ ก่อนซ่อมมันจะมีช่องว่างเยอะนะครับเพื่อนๆเวลาเราขับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะล้อจะไปตามพวงมาลัยเลยนะครับโยกนิดเดียวเนี่ย รถก็วูบวาบวูบวาบนะครับล้อจะไปตามพวงมาลัยเลยนะครับสำหรับช่วงก่อนซ่อมนะครับ จะมีช่องว่างเยอะนะครับ อันนี้ไม่มีช่องว่างแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องยอยนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ให้รีบมาซ่อมนะครับถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยมีผลเรื่องยอยนะครับถนนบ้านเราทางขรุขระเยอะนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะจาก control ได้ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับจะค่อนข้างคมกว่าเดิมรู้สึกได้เลยนะครับเพื่อนๆ นอกจากซ่อมให้เสียงหายดังแล้วเราก็จะขับควบคุมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทางขรุขระกันนะครับเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็พวงมาลัยตีกลับคืนกลับปกตินะครับ นี่นะครับเพื่อน นี่นะฮะพวงมาลัยก็ตีกลับปกตินะครับ อันนี้เรามาลองทางขรุขระกันนะครับเพื่อนๆว่าจะมีเสียงไหมก่อนซ่อมเนี่ยจะลั่นเลยนะครับคือกักคือกัก กืดเลยนะครับจะกืดเลยนะครับถ้าเจอรอยต่อถนนนะครับเพื่อน อันนี้ก็เสียงหายไปแล้วนะครับ นะครับเสียงหายสนิทเลยนะครับเพื่อนๆ นะเราไม่ได้ยินแล้วนะครับก็ได้ยินเสียงยางนะครับกับ อย่างอื่นที่ปกตินะครับเพื่อนๆแต่ที่ดัง แหลกตั้งแต่ก่อนซ่อมและที่เรามาทดสอบดูนะครับจะกึกเลยนะครับคือลั่นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับหายไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณอู่นะครับที่ส่ง รถมาซ่อมนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาเรื่อง CLA GLA นะครับ ก็นำมาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานครับ เพื่อนๆผลกระทบมีมากมายเลยนะครับ ที่ 0876907421 นะครับเพื่อนๆเอาครับนี่ขึ้นลูกระนาดดูนะครับ นี่นะฮะไม่มีเสียงเลยนะครับเพื่อน ก็ค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าแล้วก็ อู่นะครับ ที่ส่งรถมาซ่อมนะครับ ก็มีปัญหาก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ